มีแม่แม่สอบถามสูตรของเค้กกล้วยหอมของปามานะคะ ปามี สอง สูตรนะแม่ แต่วันนี้เอาสูตรแรกไปก่อนนะคะ อันแรกเลยก็คือกล้วยหอมค่ะ ใช้ประมาณ สองถึงสาม ใบนะคะแม่ใบแรกเรานำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ
สอง
โดยใช้ที่บดข้าวของลูกนั่นแหละก็ใส่แป้งแพนเค้กของเด็กนะ
แล้ว
แต่ถ้าแม่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ต่อมาเป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ปาใช้แบบข้าวโอ๊ตแบบละเอียดนะคะ แม่จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ตามแม่สะดวกเลยต่อมาก็จะเป็นนมจืดค่ะแม่ลงไปแม่
ต่อ ใส่
สูตรปาจะไม่ได้ตายตัวนะแม่ แม่ต้องกะกะเอาเป็นว่าให้เนื้อมันข้นๆ มีความหนืดนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ไม่เหลวมาก ใส่แล้วดูเหลวมากอะแม่ให้แม่เพิ่มข้าวโอ๊ตลงไป ตอนนี้ถ้าบ้านไหนมีผงผักหรือว่าผงตับก็ใส่ไปได้ค่ะ
ไป
เพื่อเพิ่มสารอาหารให้น้องปาก็จะใส่ผงตับกับผงผักทุกๆ ครั้งที่ทำเลยค่ะว่าถ้ามีงาม้อหรืองาขาวงาดำก็บดใส่ลงไปได้เหมือนกัน
หรือ
เวลาอบปาปาจะใส่ถาดฟอยล์แบบนี้ แต่ถ้าแม่ๆมีจานซิลิโคนหรือว่าเป็นจานเซรามิกก็ใช้ได้ ใส่แค่ประมาณครึ่งเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เสร็จแล้วนะแม่กล้วยที่เหลืออีกหนึ่งใบนะแม่ก็หั่นเป็นแว่นๆแล้ววางลงไปค่ะ จัดเรียงให้สวยงามเลยนะแม่ ทีนี้ warm เตาอบรอสัก ห้า นาทีก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่เตาอบอะแม่ ยี่สิบ นาที ไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันในตู้เย็นค่ะ ถ้าน้องแพ้นมวัวแม่แม่สามารถใส่นมโอ๊ตหรือว่านมอัลมอนด์ได้ง่ายไหมล่ะปาให้อิงทานเป็นมื้อกลางวันค่ะแบบนี้
ค่ะ ง่าย